สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับเรา Channel StepPLAY นะครับ แล้วก็อยู่ในเกมมือถือ Luna Mobile นะครับสำหรับ Luna Mobile นะครับ ตอนนี้ก็ได้เปิดให้บริการอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถจะเข้าไปเล่นสร้างตัวละครแล้วก็เล่นกันได้อย่างยาวๆ ฟาร์มกันยาวๆได้เลยนะครับอ่าก็สำหรับใครที่สนใจอยากเล่นเกมนี้สามารถจะโหลดเกมนี้ได้จากลิงก์ใต้คลิปนะครับโอเค เรามาดูกันก่อนนะครับว่า Luna M มีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็ในเรื่องของการสร้างตัวละครนะครับ ซึ่งตัวเกมก็จะมีทั้งเพศชายและเพศหญิง แต่ว่าในเรื่องของอาชีพเนี่ยมันจะ ประมาณว่าไม่เหมือนกันนะครับ มันจะแยกๆกันเลย สมมุติว่าตัวนี้ตัวผู้ชายใช่ไหมแต่ว่าก็จะเป็นนักธนูนะครับ เผ่าเอลฟ์นะฮะ อันนี้เป็นผู้หญิงก็จะเป็น Crusader เผ่าเอลฟ์นะครับ แต่ว่าจะไม่ใช่นักธนู นะครับ อย่างเช่นตัวนี้เผ่าแบบมนุษย์เป็นตัวละครสาย warrior นะครับ นักดาบใหญ่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวผู้หญิงเผ่ามนุษย์เนี่ยจะเป็นแบบตัว cleric นะครับ มันก็จะแยกกันแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวละครที่ผมเล่นนี่ก็จะขอเป็นตัวละครตัวนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่าตอน closed beta เนี่ยผมเล่นตัวละคร Crusader ไปแล้วนะเผ่าเอลฟ์นะฮะ อันนี้ขอเปลี่ยนเป็นแบบตัวละครอื่นบ้างดีกว่า นี่เป็นตัวละครสายเวทมนต์ฟื้นฟูนะครับตัวนี้ เกมนี้ข้อดีอย่างหนึ่งคือเราสามารถจะเลือกชุดได้ตั้งแต่เริ่มเกมเลย คือเมื่อคุณเลือกชุดตรงนี้ไปแล้วเนี่ย มันก็จะใส่เข้าไปในเกมเลยนะครับ คือไม่ใช่แค่ชุดรองนะ แต่ว่าเป็นชุดให้คุณแบบเลือกได้ฟรีฟรีแบบเอาไปใช้เลยอ่ะ คือสวยงามตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ ผมจะเลือกที่มันน่ารักน่ารักดีนะ เอาเป็นอะไรดี สาย healing เหรอ healing ก็ต้องเป็นเอ่อแบบคุณหมอ แต่ว่า อยากเปลี่ยนทรงผมจังเลย <laughs> ผมไม่ชอบผู้หญิงสาวผมมีเท่าไหร่นะ ก็เอ่องั้นเอาเป็นอย่างนี้แล้วกันเนาะ แบบเหมือนหนูน้อยหมวกแดงเลยนะครับ น่ารักมาก เรียบร้อยครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ มาดูกันครับว่าหลังจากเกมเปิดแล้วเนี่ยเอ่อจะมีบั๊กหรืออะไรหรือเปล่านะครับ สามารถจะเล่นได้อย่างราบรื่นไหมนะครับ ตรงนี้ เริ่มเกมมาก็ได้สู้กับ monster นะครับ แล้วก็เราเป็นสายแบบ support healing ก็จะโจมตีเบาไปหน่อย <laughs> เนี่ยท่าอะไรวะเนี่ย เหมือนเป็นท่าอะไรนะลายเกาะป้องกันอะไรสักอย่างนะครับ เอาโจมตีไป auto ไปแล้วกันตรงนี้ สามารถจะ auto ได้เลยนะครับ ช่วงต้นก็เป็นแบบพวกฉากเนื้อเรื่อง เห็นไหมว่าชุดตัวละครผมนี่ก็จะเป็นแบบใส่ชุดมาเลยนะ ตั้งแต่เลือก ตั้งแต่เริ่มเกม ตั้งแต่ตอนสร้างนั่นแหละนะฮะ สับเกมก็จะเป็นเกมแนว MMORPG นะครับ เข้ามาก็จะมีเมนูแนะนำมาต่างๆนะครับ ซึ่งผมว่าดูดีขึ้นเยอะนะ ดูตัวอักษรตัวใหญ่แล้วก็มีแบบว่ามีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ จากตอน closed beta นะครับ นี่ผมสามารถที่จะดูได้เลย เขาก็มีบอกหมดว่าเมนูนั้นเมนูนี้คืออะไร พยายามอย่ากดข้ามนะ พยายามแบบแนะนำว่าให้กดดูไว้ดีกว่านะครับ เพื่อจะได้ไม่งงเวลาเล่นเองอาจจะงงกัน นี่โอเค กดค้างเพื่อใช้ potion อะไรอย่างนี้นะครับ การเล่นก็ไม่ยากกดไปที่ quest นะครับ พวก เอ่อ main quest แล้วก็ sub quest นะครับ ก็จะเป็นแบบ quest สีเหลืองๆกับออกสีส้มมากกว่าอ่ะ แล้วก็เป็น quest ที่เป็นสีฟ้า อันนี้เป็นแบบ quest รองนะครับ ซึ่งก็พยายามทำควบคู่ไปสองอันเลยนะฮะ มันจะได้แบบของรางวัลกับ เอ่อ เลเวลของเราได้พุ่งกระฉูดขึ้นไป นี่ครับ ภาพเรียกว่าสวยงามมากนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูในคลิปของผมในช่วงโคเปต้านะ ก็ดูในคลิปนี้เลย ภาพสวยงามมากนะครับ คือมันจะสวยในโทนภาพแบบแฟนตาซีนะฮะ มันจะไม่สวยแบบว่าพวก full สาม ดี แบบเกมอื่นๆนะครับ พวกแนวแอคชั่นสมัยใหม่นะครับ แต่ว่าจะสวยในแบบเชิงแฟนตาซี ผมสามารถจะปรับมุมกล้องได้นะครับ เลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับ นี่ ก็ดูระยะใกล้ๆอย่างนี้ไปเลย ก็ได้อารมณ์อีกแบบนะ ดูเห็นตัวละครฟาดๆน่ารักดี คือจะบอกว่าตอนเกมเปิดเนี่ย มีการแบบว่าแย่งทักกันเข้าเซิร์ฟค่อนข้างที่จะเยอะมากนะ ผมว่าน่าจะเป็นเกมที่ได้รับเสียงตอบรับดีเลยแหละนะฮะ ก็หลายคนน่าจะรู้จักดีด้วยนะครับ อ่า แล้วก็ แต่ว่าตอนที่ผมมา มาอัดตอนนี้เนี่ย คือผมมาอัดในตอนหลังแล้วนะครับ ตอนที่เซิร์ฟมันเริ่มโล่งๆแล้ว แบบเริ่มแบบเขาขยายเซิร์ฟเพิ่มอะไรอย่างงี้นะครับ ว่าไปอัดกันช่วงแรกผมก็ขี้เกียจรอคิวด้วย โห คิวผมรอไปทั้งห้าร้อยนะครับ โอ้โห มึงแบบรอโคตรเยอะนะครับ ก็เลยแบบเออ โห นาน อืม แล้วตอนนี้เราก็มีน้องแกะมาขี่แล้วนะครับ ก็ทาง quest เขาก็ให้เป็นสัตว์ขี่มา สามารถจะเอาไปใช้ได้ จนภัย ตัวเกมน่ารักมาก มาดูในช่องเก็บสัมภาระกันบ้างนะว่าเรามีอะไรบ้างอีกหรือเปล่า ของแจกมีไหมนะครับ จดหมายอ่ะ จดหมายใช่ จดหมาย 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 เอ่อ เอ จดหมายเมล โอเค มีอะไรอีกเนี่ย inbox เหรอ ชดเชยการปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ อ๋อ ไม่มีของแจกอย่างอื่นใช่ไหม skill mission โอเค แล้วก็รับของไอ้ Daily Login ก่อนนะฮะ ชึบ ตัวเกมเป็นเกมที่เล่นเรื่อยๆมาก แล้วก็ไม่รู้สึกน่าเบื่อนะ เพราะตอนจากผมเล่น closed beta ผมก็เวลไปก็โอ้ เล่นไปประมาณเวลสามสิบประมาณนั้นเลยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ นะครับ
작업할 때는
แต่ว่ามัน closed beta ไง ก็เลยแบบไม่ได้แบบเก็บเวลจริงจังอะไรนะครับ โอ้ มีฉากเรื่องมา โอ้ รู้สึกว่ามันดูดีกว่าตอน closed beta ป่ะเนี่ยนะฮะ รู้สึกว่าเซิร์ฟเวอร์ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็ธรรมดานะ <laughs> โกเบต้ากับตอนเปิดจริงแล้ว มันแตกต่างกัน อืออ๋อ อิส อิส โห เต่าน่ารักมาก น่าจะมีเทมแบบเอาเต่ามาเป็นสัตว์ขี่ อือ เกมนี้จะเป็นเกมที่เดิน quest ในช่วงต้นเนี่ยค่อนข้างจะหนักนะครับ ก็เก็บเลเวลอะไรไปครับ ใครจะฟาร์มอะไรไปก็ได้นะ แบบปล่อยฟาร์มให้มัน auto ตีพวก เอ่อ บริเวณนี้รอบๆก็ได้เรื่อยๆนะฮะ แต่ว่าจะเดิน quest ก็ได้เหมือนกันนะครับ อือ level up อีกแล้วนะครับ อย่างไวอย่างไวตอนนี้ นี่เราเวลหกแล้วนะ โอ้ มา น่าจะเจอแบบในห้องบอสหรือห้องภารกิจนะครับ ที่เขาจะ warp เราแบบมาเจอในห้องแบบสู้ในห้องส่วนตัว อือเจอ slime อ๋อ แบบ skill ของเรามันจะ แบบไม่ค่อยมีอะไรหน่อยนะ เพราะว่าเป็นสาย support นะ มาดู skill หน่อยนะครับว่าสาย support ของเราเนี่ยของคิริก อ่า ก็มีอะไรบ้างเนี่ย อ่ะ เฮ้ย เรา up เวลได้แล้วนะครับ มี skill โจมตีเพิ่มมาใช่ป่ะเนี่ย โจมตีหนึ่งมาด้วยสายฟ้า โอเค เอ้ย ต้อง up ก่อน ต้อง up ก่อน อันนี้ไม่ได้ มาเรามา up skill ก่อนนะครับ อันนี้ก็ up นี้แล้วกัน ผมคิดว่ายังไงก็คงต้องใช้ แล้วก็ skill พวกนี้คือ อ๋อ จับได้คือใช่ ต้อง up skill นี้ให้เป็นเวลสิบก่อนนะครับ ถึงจะ up skill อันอื่นตามมาได้นะครับ อืม ก็ เราจะเอาแบบไหนดี อันนี้สร้างกรอบป้องกันว่า เฮ้ย น่าสนใจนะครับ แต่ว่าใช้ point ต้องเก้าอันนะครับ โอ้โห มีพอ ผมขออัพอันนี้ไปก่อนแล้วกัน ปึ๊บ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  โอเค ครบ เดี๋ยวไว้มาอัพอันนี้ต่อนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มแบบให้มันมี skill มากขึ้น อันนี้อัตรา regen เหรอ อันอัพเป็น เอช พี ก่อนดีกว่า โอเค เรียบร้อยครับ มี skill เพิ่มมาหนึ่งอัน เดี๋ยวเราดู skill ใหม่ของเรานะครับว่ามันเป็นยังไง อ๋อ โอ้ มีเนื้อเรื่องให้ดูแล้ว ชึบ ลุยครับ ขี่น้องแกะไป มาดู skill ใหม่ของเราครับไฟฟ้า โอ้โห ช็อตโคตรนาน แรงหรือเปล่า ก็แรงแหละนะครับ แต่ช็อตโคตรนานนะครับ คือชาร์จนานมากนะครับ <laughs> เออ เออ ดูชาร์จครับ ดูชาร์จ แต่แต่ก็ไกลอยู่นะ แต่ทีเดียวคือตายเลยแรง เดี๋ยวกูดูโจมตีธรรมดาดิ ปึ๊ก กึ๊ก ต้องโจมตีประมาณ อ่า สามครั้งนะ สลามถึงจะตาย ไป ลุยครับ มี quest ที่ให้เราต้องไปกับเอลเลนนะฮะ ดู map ครับ map นี้จะสวยมากๆเลยนะ แบบโอ้โห map ทำดีมากนะครับ มีความเป็นแฟนตาซีสูงมากเลย แบบต้นไม้นี่คือเยอะมากเลยจริงๆนะ ผมชอบมากแบบต้นไม้ชุ่มๆอย่างเงี้ย อุ๊ย มีขุดแบบเหมือง ขุดแร่
또 뵙네요.
โอ้โอยังเท่ฮะ ซูมเป็นเนื้อเรื่อง วึม อ่า แล้วก็ต้นมงต้นไม้ก็จะพืชพันธุ์ต่างๆก็จะขึ้นมา
우리 블루랜드는
ประมาณเหมือนกับขจัดอะแบบอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ เลือกเพศ อ๋อใช่ มีเลือกเพศด้วยนะครับ อายุประมาณนี้นะครับ ผมยังข้องใจว่าทำไมผมต้องเลือกในโซนพวกนี้ด้วยวะนะครับ นั่นดิ ไม่เข้าใจเลยจริงๆนะฮะ <laughs> แต่ว่ามันเป็น community แหละนะครับมันมี community ด้วยนะครับ
블루 랜드의 주
ทำให้แบบว่า เออ เวลาพูดคุยกับคนอื่นนี่มันแบบมันมีความแบบ เออ รู้ในถิ่นของตัวเองอะไรมากขึ้นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ผมว่าเป็นระบบที่น่าจะดีเลยแหละ โอเค สำหรับตอนนี้ผมก็มารีวิวตัวเกมให้ดูกันประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่สนใจเกมนี้สามารถจะไปดาวน์โหลดเกมนี้มาลองเล่นกันได้เลยนะครับ ค่อนข้างที่จะสนุกเลยแหละนะครับเกมนี้นะฮะ แนะนำว่าให้มาลองดูกันนะฮะ แล้วก็ขอฝากติดตามช่องของ StepPLAY เอาไว้ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ บ๊ายบายครับ